ยว ไม่มีใครรู้เลยเหรอว่าคนขึ้นสวรรค์ได้ยังไงเนี่ย
หมดช่วงซักถามแล้ว เรารู้เมื่อมีวิญญาณมา เรารู้เมื่อเขาผ่านการตัดสินของพระเจ้า หน้าที่ของเราคือปกป้องวิญญาณให้ปลอดภัย
ถูกดังเธอพูดเซรา ว่าทำให้วิญญาณดีขึ้นจริง เขาเปลี่ยนแปลงไปเซรา ตรงในทุกข้อที่เธอเคยได้กล่าว นั้นยืนยันว่าควรให้โอกาสหนสอง ที่เราไม่ควรซ้ำไม่กลับไปมอง
สิ่งที่เธอคิดมันไม่ง่ายได้ เมื่อบางเรื่องไร้คำตอบเขียนไว้
ไม่แฟร์เลยเซรา ระวังชาลีอย่าใจร้อนไป ไม่เคยคิดไม่เซรา แค่ใครสักคนเขาวางไว้ก็ใช่ว่า ไม่มีทางแก้ไขและกลับใจทัน เปลี่ยนตัวเองให้พ้นไฟแห่งโลกัน
มันใจเธอหวังดังที่พูดอยู่ แต่มีมากมายที่เธอไม่รู้
พูดอะไรกันกับแค่อิกรีโดนปี้เพื่อเมายาจนตายคาที่ ทั่วปากนรกจงโดยแท่งแห่งโลกีจะพูดถึงมันทำไมโง่เง่าสิ้นดี
คดีบาปแค่นี้พอสิ่งคำใดจะถามต่อ ไม่ลืมใช่ไหมนรกคือนิรันดร์เดี๋ยวพอชีวิตมันแล้วเดือนหนึ่งค่อยพบกันพูดได้เลยทนเกือบไม่ไหว รอคอยจะกวาดล้างให้ชิบหาย
เดี๋ยว นี่กล่าวเรื่องใดกันขอฉันเคลียร์สักหน่อย เธอลงไปคราวิญญาณที่ทุก
นี่เธอไม่รู้
ดูท่าว่าความใกล้แตก
แล้วมันยังไง
สระพูดสิว่าไม่รู้มาก่อน
เมื่อเติบใหญ่ขึ้นทุกวันและแบกเรื่องเป็นร้อยพันเธอต้องรับฟังเมื่อต้องตัดสินเรื่องยากที่ประดักต้องการจะปกป้องเธอเจ็บปวดกับสิ่งที่เจอยอมทนทำที่สมควร
คงคิดว่าฉันจะชื่นชมเธอเปล่า ไม่ต้องการอย่าทำเป็นห่วงฉัน ไม่ต้องคุ้มกันแบบเด็กเล็กๆ หรือพูดเรื่องความดีแซงทำทางนั้นหรือว่าฉันโง่งัน จนไม่ทันที่จะป้อนและลวงหลอกกรอกศีลธรรม ที่พูดที่แม่นเหมือนฉันทุกคำ หากว่านรกนิรันดร์สวรรค์ก็โกหกแล้วนะ
เอมิลี่
หากแม้ว่าพวกเทพจะทำตามใจและครอบครองท้องฟ้ากฎเกณฑ์สีเทาทันใดหากว่าทำไม่เหมือนพูดไว้เมื่อมุ่งร้ายทำลายผู้ทุกทนด้วยการฆ่าเขาอีกครั้ง มีคนเตือนห้ามไปเชื่อพวกเทพเลย
เธอเหรอ
เล่าสิเออ ไปกันเถอะ ไม่จวนเป็นจริงไม่เห็นหรือไร พวกเขาตะเบงเสียงถกเถียงแทบเป็นแทบตาย
ทำลำพองจองห้องและเล่นใหญ่ แล้วเคยคิดบ้างไหมว่าแฟนที่วีดหวานแท้จริงมันตอแหล
ไม่อดัมพอ
โคตรน้ำเน่าอะปิดบังอยู่ใหญ่ว่าเธอเป็นเทพเช่นดังพวกเรา
เด็กดี และ action
ฉันพร้อมจะรักไม่เกี่ยงถ้าได้ตังค์ ฉันพร้อมร่วมรักในเงาที่อาบว่าไฟสวยสดและคือถัดไปกับรักอันเหี้ยมโหดเย่เย่เย่ ทั้งรู้ก็รู้นี่แหละที่ต้องเป็น ทั้งรู้ก็รู้เมื่อมองแต่เธอที่ร้อนแรงแดงกำพึมรำพันถอยลวงทุกคำเย่เย่เย่สุดโสมมจมอเวจีได้เท่านี้โทษทีตัวเรา ก็เธอเป็นดัง poison กรอกปากด้วย poison พิษไรกำกลืนจนมึนยิ่งเสพเพลินเกินจะทอดทอนมันอย่าพิษนั่นเราเองที่เลือกมันใช้ทุกๆคำคืนนั้นพรุ่งนี้เราไม่มีแฟนอ้าวฉันมองการฉันเลยนะคนดีเอายังไงก็ทำให้ยำยีอ้าวเรื่องราวโดยตัวฉันคงจะตายมันลายด้วย poison ฉันนี่ชำนาญในการแซงทาง ฉันพร้อมจะพร่ำทุกสิ่งที่เธอต้องการได้ฟังและพร้อมจะแตะมาแยกทางเลื่อนลางเย่เย่เย่มันยากเกินไม่อาจคิดฝืนก้มหน้าอมคมกลืนมันไป ก็จะเป็นหนึ่ง poison รอกปากใน poison สำหรับพิษร้ายจนมันไม่อาจฝืนต้องกำกืนรสมันอย่าพิษนั่นเราเองที่เลือกมันใช้ทุกๆคำคืนนั้นพรุ่งนี้เราไม่มีแฟนอ้าวฉันมองการฉันเลยนะคนดีเอายังไงก็ทำให้ยำยีอ้าวเรื่องราวโดยตัวฉันคงจะตายมันลายใน poison poison กำลังจมใน poison ยิ่งเติมลงไปเท่าไรแต่แก้วใหญ่ฉันดูว่างเปล่า poison ทรมานด้วยพิษยาหวังพรุ่งนี้จะมาให้ลืมตาให้เรารอ
ถ้างั้นแล้วก็
เธออยากให้ใครช่วยใช่ไหม ดูสิ big boss นรกอยู่นี่ แดดนี่ไงที่เยียบอกไว้ห้าดาวสุดเก๋าเขาลือลั่นพลังดาวห้าแฉกและเวทมนต์เอาเว็บแบมบูมต่อตูมเสกดน เดิมสมัยได้เชือดแกะเป็นการจ้าง คิดเสด็จครอบครัวละกัน ใครกันต้องการคนเสิร์ฟมือเชฟยืนตรงหน้า มาทำเมนูมิชลินให้ได้ชิมฟรี ฉันพร้อมเดินเกมให้เธอฉันคุมกติกา ส่งแชมเปญภูเขาคาเวียร์อยากได้ไรบอกเซ
ตั้งแต่เปิดใครอยู่ด้วยกัน ดังแม่ชีจำศีลเลยนั่น เล่นมุกขบวนชวนให้เธอคันเป็น executive producer
ก็จริง
ทำโน่นนี่อยู่ทุกวี่วันเป็นเพื่อนช่วยเธอบริหารโรงแรม วันนี้ฉันก็เพิ่งซ่อมชักโครกที่ตัน
ขอบคุณค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่พวกมิตรอันล้ำค่า เธอเหมือนลูกสาวที่ฉันฝันใฝ่ตลอดมา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ห่วงแหนักเออ ฉันเปรียบเธอดังแก้วตา
เดี๋ยวก่อนนะ
มันก็คงจะดีนะ ที่เธอเรียกฉันว่าพ่อค่ะ มีคำกล่าวว่าแม่ต้องการผู้แบ่งเบา ผู้มีปัญญาจะเลือกผู้ช่วยไม่โง่เขลา
และบางคนกล่าวไว้ในยามเจอปัญหา ไม่มีสิ่งใดเทียมพลังแต่ของเทพเทวา ผู้ใดเกลียดกันเธอนั้นรวมสายโลหิตฮะ
เศร้าแบบพอแท้ๆช่วยไม่ได้เลยสักนิดครอบครัวที่ตัวเธอเองคัดเลือกย่อมดีกว่า
โอ้ไอ้ขี้แพ้
ช่วยหยุดดอกแบบนี้เพลงฉัน
เพลงแกเหรอฉันเริ่มเว้ย
ฉันร้องอยู่จะจบเองด้วย
โอ้ยไอ้เซอร์
ฉันเซ ฉันละเซ ที่เธอเรารู้ว่าคือฉันคนแน่ ดูสิ หน้าขบขัน ที่สุดท้ายก็จบลงที่ตัวฉัน คนแน่ คนแน่ เมมซี
ใครอ่ะ
สวัสดีครับท่าน กระผมอยากจะแจ้งให้คุณทราบว่าไออุปกรณ์สื่อสารแสนวิเศษของคุณกำลังดังอยู่ในกระเป๋าคุณตอนนี้ และเสียงไม่โคตรจะน่ารำคาญเลย รับสายสิสัส